อยากซื้อคอนโดมือหนึ่งจะหวังพึ่งแต่เงินกู้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราต้องใช้เงินส่วนตัวของเราเตรียมเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีค่าอะไรบ้างวันนี้จะมาบอกกันครับ การที่เราจะตัดสินใจซื้อคอนโดสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเกิดมาจากว่ามีคนหลายๆคนเลยที่เข้าใจผิดนึกว่าถ้าเราจะซื้อคอนโดมือหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราน่าจะกู้ธนาคารได้ 100% อยู่แล้วไม่ต้องใช้เงินส่วนตัวเราก็ได้ แต่ในความเป็นจริงนั้นไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับผมเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย อย่างเช่น ค่าจอง ค่าทำสัญญา ค่าโอนอะไรต่างๆนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าโครงการที่เราอยากจะได้เนี่ยเป็นโครงการที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้ว หรือว่าเป็นโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับสองประเภทนี้เนี่ยนะครับจะมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เงินส่วนตัวของเราจ่ายไปก่อนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเงินดาวน์ครับ สำหรับโครงการที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์ครับซึ่งถ้าเป็นคอนโดมือหนึ่งนะแล้วเรามี statement ที่ดีเนี่ยเรามีโอกาสที่จะยื่นกู้ธนาคารได้ 100% เลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคอนโดราคา 2 ล้านบาทนะครับเราสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ 2 ล้านบาทเลยนั่นหมายความว่าธนาคารเนี่ยเขาจะเป็นคนรับภาระในการจ่ายเงินให้กับโครงการแบบ 100% เลย หน้าที่ของเราเนี่ยนะครับก็คือผ่อนธนาคารแต่ละเดือนอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเป็นโครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องจ่ายเงินดาวน์ด้วยครับซึ่งเงินดาวน์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางโครงการเป็นงวดๆไป บางงวดเนี่ยจะมีบอลลูนด้วยก็คือเป็นงวดที่เราต้องจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยคือจ่ายให้โดยตรงกับโครงการเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเหมือนตอนที่เราไปกู้ธนาคารนะครับแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันจะไปหักกับยอดที่เป็นราคาของห้องเลยครับ นอกจากประเด็นของเงินดาวน์แล้วเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะแต่เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างดูนะว่าสมมุติว่าผมอยากจะซื้อโครงการคอนโดมิเนียมมือหนึ่งสักโครงการหนึ่งเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะแบ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยออกเป็น 2 ช่วงเวลาใหญ่ๆด้วยกันครับช่วงเวลาแรกก็คือช่วงของการทำสัญญาแล้วก็วางเงินดาวน์นะครับช่วงที่ 2 คือช่วงโอนกรรมสิทธิ์ครับ ช่วงทำสัญญาและผ่อนดาวน์นะครับเป็นช่วงแรกๆเลยนะที่เราไปดูคอนโดสักที่หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอยากได้จังเลยนะทางพนักงานขายเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราวางเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ครับเพื่อแทนคำมั่นสัญญาปากเปล่านะครับโดยจะมีค่าใช้จ่ายดังนี้ครับสมมุติว่าผมต้องการซื้อคอนโดห้องหนึ่งนะครับในราคา 2 ล้านบาทครับเงินที่ผมต้องเตรียมไว้เนี่ยก็คือ1ครับเงินจองนะเป็นเงินก้อนแรกที่ต้องจ่ายเลยครับจะราคาเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับราคาของคอนโดด้วยนะครับอาจจะ 3,000 บาท 5,000 บาท หรือ 10,000 บาท อันนี้แล้วแต่โครงการกำหนด แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะมีการกำหนดระยะเวลาด้วยนะครับเช่น หลังจากที่เราจองแล้วเนี่ยภายใน 7-10 วันต้องมาทำสัญญา ซึ่งถ้าเราไม่มาทำสัญญานะครับทางโครงการเนี่ยเขามีสิทธิ์ยึดเงินจอง หรือปล่อยห้องให้ผู้ซื้อคนอื่นได้ครับ2คือเงินทำสัญญาครับอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายก้อนที่ 2 หลังจากที่เราจองไปแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 30,000 ถึง 50,000 บาทครับจะสังเกตได้ว่าช่วงเวลาของเงินจองแล้วก็เงินทำสัญญาจะอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เกิน 10 วันแรกหลังจากที่เราตัดสินใจซื้อครับ และเงินก้อนที่3นะครับก็คือเงินดาวครับจะมีในกรณีของคอนโดที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับโดยจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายหลังจากที่เราทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเงินดาวเนี่ยนะครับจะรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของราคาห้องชุดครับเช่น ห้องชุดราคา 2 ล้านบาท อาจจะเก็บเงินดาวรวมอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับแต่ว่าจะเป็นการจ่ายเป็นงวดๆนะครับจะกี่งวดเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการก่อสร้างอย่างถ้าโครงการเนี่ยสร้างนาน 2-3 ปี แต่ละงวดอาจจะผ่อนดาวถูกๆหลักพันหรือหลักหมื่นนิดๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโครงการที่สร้างเสร็จเร็วอาจจะปีกว่าๆเนี่ยระยะเวลาในการผ่อนดาวก็จะน้อยลง แต่ละงวดที่เราต้องจ่ายเนี่ยอาจจะสูงขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับเงินดาวนะครับผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะขอคืนได้นะในกรณีที่กู้ธนาคารไม่ผ่านนะครับ ช่วงที่2นะครับก็คือช่วงโอนกรรมสิทธิ์ครับเป็นช่วงที่ตึกสร้างเสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับทางโครงการเนี่ยนะครับเขาก็จะกำหนดวันให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้าไปโอนกรรมสิทธิ์ของห้องชุดนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ1คือค่ากองทุนครับเป็นเงินที่จ่ายครั้งเดียวณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้กับโครงการนะครับสำหรับใช้ในยามฉุกเฉินต่างๆในคอนโด เช่น ค่าซ่อมแซมส่วนกลางต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทต่อตารางเมตร อย่างถ้าห้อง 30 ตารางเมตรเนี่ยก็จะจ่ายประมาณ 15,000 บาทนะครับ 2 คือค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับจะจ่าย 2% ของราคาห้องชุด โดยปกติแล้วนะครับจะจ่ายกันคนละครึ่งระหว่างเจ้าของโครงการและก็ผู้ซื้อ เช่น ห้องชุดราคา 2 ล้านบาทเนี่ยจะต้องจ่ายค่าโอนกรรมสิทธิ์ 20,000 บาท โดยผู้ซื้อกับเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับจะแบ่งกันจ่ายคนละ 10,000 บาทครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเงินที่จ่ายให้กับกรมที่ดินไม่ได้เข้าโครงการนะครับ 3ครับคือค่าจดจำนองวงเงินกู้นะครับจะอยู่ที่ 1% ของยอดกู้ทั้งหมดครับ เช่นหลังจากที่เราได้หักเงินช่วงของทำสัญญาแล้วก็ทำเงินดาวไปแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องกู้ธนาคารเพิ่มอีกประมาณ 1,760,000 บาท เราก็ต้องจ่ายค่าจดจำนองวงเงินกู้อยู่ที่ 17,600 บาทครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเงินสดเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ 4ครับคือค่าส่วนกลางล่วงหน้านะครับผมคิดเป็นต่อตารางเมตรต่อเดือน เช่น ค่าส่วนกลาง 50 บาท ห้องขนาด 30 ตารางเมตรเนี่ยก็ต้องจ่ายเดือนละ 1,500 บาท แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาจะเก็บล่วงหน้าเป็นรายปีอาจจะ 1 หรือ 2 ปีแล้วแต่โครงการกำหนดนะครับ และสุดท้ายครับกับค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าประกันอัคคีภัย ค่าประกันมิเตอร์น้ำไฟ หรือค่าประกันอาคารต่างๆ อันนี้เนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายยิบย่อยที่อยู่ที่หลักประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ โดยประกันบางประเภทเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้อีกครับ จะสังเกตได้ว่าค่าใช้จ่ายในช่วงโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามาจากราคาคอนโดนะครับ เช่นคอนโดราคา 2 ล้านบาทเนี่ยค่าใช้จ่ายในช่วงโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยจะไม่ได้รวมอยู่ใน 2 ล้านด้วยนะ แต่ว่าเป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งต่างจากเงินในช่วงการทำสัญญาแล้วก็เงินดาวนะครับ ที่จะเป็นเงินส่วนหนึ่งของยอดสุทธิของห้องชุดด้วยครับ อย่างบางโครงการเนี่ยนะครับเขาชอบมีโปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะอาจจะเป็นค่าส่วนกลางรวมกับค่าโอนกรรมสิทธิ์หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆรวมเข้ามาด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะลองคำนวณดูได้นะว่าเราจะได้ลดราคาจากที่เราควรจ่ายไปเท่าไหร่นะครับจากทั้งหมดนี้นะครับมาทวนกันนิดนึงครับกับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้ก่อนที่จะได้เงินกู้มานะครับผมจะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาด้วยกันครับช่วงแรกก็คือช่วงของการทำสัญญาแล้วก็วางเงินดาวน์นะครับช่วงที่2คือช่วงโอนกรรมสิทธิ์ครับซึ่งจากที่ผมยกตัวอย่างไปว่าถ้าซื้อคอนโดประมาณ2ล้านบาทเนี่ยนะครับเราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายของทั้ง2ช่วงนี้รวมๆกันอยู่ที่ประมาณสัก 300,000 บาทซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 15% นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ตัวเลขนี้ไปลองคิดคำนวณดูคร่าวๆได้นะครับเมื่อรู้ค่าใช้จ่ายต่างๆกันล่วงหน้าแบบนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมวางแผนการใช้เงินกันให้ดีนะครับ